นะครับ I am นะครับถ้าเรามีจินตนาการจินตภาพที่ชัดเจนนะครับแล้วเราสามารถเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับเราจะสามารถจำสิ่งนั้นได้ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราจำบางเรื่องไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีตัวเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนั่นเองนะครับหลักการข้อนี้จะมีประโยชน์มากนะสำหรับคนนิสิตนักศึกษาหรือคนที่กำลังเรียนหนังสือเรียนความรู้ใหม่ๆแล้วเราเรียนแล้วไม่เข้าใจสาเหตุเพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรารู้ได้นะถ้าเราเชื่อมโยงได้เมื่อไหร่ปั๊บเราจะจำและเราเข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกเทคนิคตัวนี้กัน นะครับขอให้ทุกท่านหยิบกระดาษขึ้นมานะครับแล้วก็เขียนเลข1ถึง15นะครับตามแนวตั้งเงี้ยเขียน1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะถึง15ท่านไหนที่เขียนเสร็จแล้วเอามือวางปากกาลงนะครับผมจะได้ทราบว่าเขียนเสร็จแล้ว เอาละครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านรายการของ15อย่างนะครับของ15อย่างนี้จะมีความสัมพันธ์กับตัวเลขเพราะฉะนั้นเวลาที่อ่านผมอ่านเนี่ยลองสังเกตผมจะเว้นเอาไว้นะครับลองสังเกตว่าสิ่งของที่ผมพูดออกมาเนี่ยมันสัมพันธ์กับตัวเลขอย่างไรนะมันอาจจะสัมพันธ์ในเชิงรูปร่างอาจจะสัมพันธ์ในเชิงความหมายนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างที่ผมอ่านสิ่งของ15อย่างไม่ให้เขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับมือเอาวางปากกาลงนะครับก็คือเราจะใช้หลักการ I am นะก็คือลองสร้างภาพสิ่งของที่ผมพูดมาเพื่อสร้างภาพให้ชัดเจนแล้วลองเชื่อมโยงกับตัวเลขนะครับสิ่งของแต่ละตัวจะมีความสัมพันธ์ตัวเลข15อย่างนะผมจะเว้นไว้อย่างละประมาณ10วินาทีนะไม่ต้องห่วงคือให้เวลาคิดนะครับลองใช้เทคนิคการสังเกตและการเชื่อมโยงพอหลังจากที่ประมาณครบ15อย่างแล้วเขียนไปให้ครบตามลำดับ นะครับ เวลาที่ผมสอนฝึกความจำนะนี่คือข้อสอบพื้นฐานมากเพราะเวลาสอนฝึกความจำจริง30อย่างตามลำดับนะนี่คือการสอบเวลาที่ผมสอบนะเพราะฉะนั้นเต็มพร้อมหายใจเข้าลึกๆนะ <laughs> หายใจเข้าลึกๆนะครับวางมือวางปากกาลงนะมันห้ามเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับจนกว่าผมจะบอกว่าให้เขียนได้นะครับสิ่งของแต่ละอย่างจะมีความสัมพันธ์กับตัวเลขนะลองตั้งหลักนี้ให้ดีๆสังเกตนะแล้วจะจำได้ โอเคนะครับเตรียมพร้อม นะมันตอนนี้ขอทุกท่านท่านไหนมีโทรศัพท์มือถือช่วยรบกวนช่วยปิดเสียงนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นไปจำเสียงเพลงเสียงอย่างอื่นแทนที่จะจำสิ่งของนะครับอันนี้เราต้องใช้สมาธิความเงียบเล็กน้อย เอาละครับน่าจะเขียนเสร็จแล้วต่อไปให้จับคู่เพื่อนลองแลกทดลองตรวจทานกันซึ่งกันและกันก่อน นะครับลองดูซิว่ามีถ้าเราเขียนไม่ครบ15ข้อลองถามเพื่อนก่อนก็ได้ว่าข้อไหนที่เราขาดหรือข้อไหนที่ไม่แน่ใจลองเช็คกันก่อน
ไม่ต้องมีลำดับใช่ไหมครับ
ต้องลำดับครับ
เอาเหรอครับ
ต้องตามลำดับครับ15อย่างตามลำดับ
โอ้
นะแต่กี้นี้ผมบอกแล้วต้องตามลำดับ นะต้องตามลำดับด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเฉลยให้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงครับว่าผม
จะมิสเป็นแบบว่า
ใช่ ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องจำทุกงานนะผมไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะทุกคนจะต้องจำได้แน่นอนนะครับ ครับ โอเคเอาละเฉลยแล้วกันนะครับเลขหนึ่งคืออะไรครับ ต้นไม้ทำไมเลขหนึ่งถึงเป็นต้นไม้ครับต้นไม้สูงมากๆเหมือนกับเลขหนึ่งสองคือนกเพราะอะไรครับนกมีสองปีกสองขา นะครับสามคือพีระมิดนะครับพีระมิดคือสามเหลี่ยม สี่คือ รถยนต์เพราะรถยนต์มีสี่ล้อ ห้าคือปลาดาวเพราะปลาดาวมีห้าแฉก หกคือปืนฉีดน้ำเพราะอะไรครับ
น้ำสอง
น้ำหกนะครับบังเอิญนะครับเป็นคำพ้องเสียงบังเอิญนะครับมีส่วนใหญ่จะเดาไม่ถูกคือใช่อาจจะนึกถึงน้ำหกบังเอิญหรือบางคนนึกถึงไกปืนที่เหมือนเลขหกนะครับที่จริงแล้วนะในตำราฝึกความจำฝรั่งเขาใช้ปืนเลขหกเพราะปืนมีกระสุน6นัด นะที่มาแต่ปืนมันฟังดูรุนแรงนะผมก็เลยใช้ปืนฉีดน้ำนะแล้วก็เป็นการหลอกได้ด้วย นะครับ7คือแล้ว7นี้ตรงๆเลย7-Eleven นะครับ8คือตุ๊กตาหิมะใช่ไหมตุ๊กตาหิมะจะเหมือนเลข8 9คือ โดราเอมอนนะเพราะโดราเอมอนฉายช่อง9มาไม่ใช่นะครับ <laughs> นะเพราะโดราเอมอนคือแมวแมวมี9ชีวิตนะตำราฝึกความจำฝรั่งก็จะใช้แมวนะมันก็ผมใช้โดราเอมอนเนี่ยคนไทยรู้จักแน่ๆนะครับโดราเอมอนฉายช่อง9นี่เป็นเรื่องบังเอิญ10คือ ถุงมือเพราะเรามี10นิ้ว11คือตะเกียบใช่ไหมครับก็คือเหมือนเลข1 2ตัว12คืออะไรครับไข่ไก่เพราะไข่ไก่มี1โหล12ฟอง13ไม้กางเขนใช่ไหมครับเพราะนึกถึงพวกฝรั่งมีความเชื่อเรื่องเลข13นะไม้กางเขนมันสำคัญ14ดอกกุหลาบเพราะแล้ว วันวาเลนไทน์15ขนมไหว้พระจันทร์พระจันทร์เต็มดวง15ค่ำเห็นไหมครับเอาละตอนนี้ขอให้คว่ำกระดาษเลยคว่ำกระดาษนะครับ คว่ำกระดาษที่เขียนเมื่อสักครู่ปิดนะปิดหน้านี้ปิดความหน้านั้นทิ้ง นะครับหมายเลข7คืออะไรครับ ไม่เป็นไรครับหมายเลข7หมายเลข1รถยนต์ ไม้กางเขน ไข่ไก่ นก ปรบมือให้ทุกท่านหน่อยเห็นไหมจำได้หมดเลย เห็นไหมครับเนี่ยคือผมไม่ได้คาดหวังว่าทุกท่านจะจำได้แต่คือต้องการให้หลักนี้เห็นไหมทันทีที่เราจับหลักได้ปั๊บจำของ15อย่างมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะแต่แน่นอนคือหลักนี้คือผมตั้งใจเป็นแบบทดสอบให้เห็นว่ามันมีการเชื่อมโยงแต่ถ้าสิ่งของที่มันไม่มีการเชื่อมโยงนะครับเราก็ต้องใช้วิธีอื่นแต่หลักการเหมือนกันคือต้องมีผูกมัดมีการเชื่อมโยงด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมมันคืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจับหลักให้อยู่นะครับมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายเท่านั้นเองนะความจำก็คือเป็นเรื่องของจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ในแง่นี้คุณไลนัสพอลลิงนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบล2ครั้งนะฮะในรูปเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ถึงแก่กรรมแล้ว นะครับได้รางวัลโนเบลสาขาเคมีและก็สันติภาพนะครับเขาเคยบอกว่าวิธีการหาไอเดียที่ดีที่สุดคือการหาไอเดียจำนวนมากนะครับหมายความว่าถ้าเราอยากจะมีความคิดสร้างสรรค์เราอยากจะคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับสิ่งเริ่มต้นก็คือต้องเริ่มต้นที่ปริมาณก่อน นะครับปริมาณไอเดียจำนวนมากจะทำให้เราสามารถกลั่นกรองเลือกไอเดียดีๆได้นะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเรื่องแปลกนะครับเราจะต้องคิดว่าคุณภาพต้องมาก่อนนะครับแต่ว่าในทางความคิดสร้างสรรค์เราจะถือว่าเรื่องของปริมาณคือต้องคิดไอเดียให้ได้เยอะๆก่อน นะครับในบรรดาความคิดเยอะๆเนี่ยแน่นอน 90% อาจจะไม่ได้เรื่องเลยนี่ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราต้องการไอเดียดีๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะฝึกเทคนิคอันนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมนะบางครั้งการคิดไอเดียจำนวนมากถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เขาบอกว่าในโลกของเรานะมีนักแก้ปัญหาอยู่2แบบด้วยกัน แบบแรกเปรียบเทียบนะครับภาษาอังกฤษเรียก satisfier หรือคนที่พอใจกับคำตอบแรกหมายความว่า ถ้าให้ไปหาเข็มในกองฟางนะครับถ้าหากว่าในกองฟางนั้นมีเข็มที่มีค่าอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับก็จะหาเพียงแค่เข็มเล่มเดียวปั๊บแล้วก็หยุดนะครับก็คือคนที่พอใจกับคำตอบแรกแต่ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับเราจะต้องทำตัวเหมือนกับไอน์สไตน์เคยมีคนถามไอน์สไตน์ว่าอะไรที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นๆนะครับไอน์สไตน์เขาตอบว่าถ้าให้เขาไปหาเข็มในกองฟางเขาจะหาเข็มทุกเล่มที่มี นะครับก็คือหมายความว่าเวลาที่เจอปัญหาอะไรก็ตามแทนที่เราจะหยุดอยู่ที่คำตอบแรกนะครับเราจะพยายามคิดคำตอบอื่นๆด้วยถึงแม้ว่าคำตอบแรกจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ตามนะครับแต่เราก็พยายามคิดคำตอบอื่นๆออกมาให้ได้หลายๆคำตอบจำได้ไหมปริศนา six เห็นไหมครับเนี่ยคือวิธีนี้นั่นเองก็คือว่าถึงแม้ว่า six จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วเราก็ลองคิดดูซิว่ามีคำตอบอื่นๆอีกไหมที่เป็นไปได้นะครับอันนี้คือเคล็ดลับของไอน์สไตน์นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า optimizer ก็คือคนที่หาคำตอบที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับการมีคำตอบเยอะๆจะทำให้เรามีหลายๆมุมมอง นะครับทีนี้วิธีการคิดหาไอเดียเยอะนะผมก็จะเสนอหลักการในนี้เราลองดู2รายการนี้นะครับ2รายการนี้ต่างกันที่ตรงไหนบ้างครับ นะครับเขียนเหมือนกันนะครับกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่สงขลาแต่จะต่างกันตรงที่ว่ารายการทางซ้ายมือมีตัวเลข5กับ6ส่วนรายการทางขวามือมันเหมือนจบอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นดูแล้วเกิดความรู้สึกไงครับ นะครับเราจะรู้สึกว่ารายการซ้ายมือยังเขียนไม่ครบใช่ไหมยังเหมือนยังไม่ครบส่วนรายการทางขวามือถ้าเราดูโดดๆจะเหมือนว่าครบแล้วมาอยู่แค่นี้ ใช่ไหมนี่ก็คือเป็นเทคนิคในการที่เราจะคิดหาไอเดียนั่นเองคือหมายความว่าแทนที่เราจะคิดเขียนความคิดที่เราได้นั้นไปเราจะเขียนตัวเลขก่อนเหมือนกับตะกี้นี้ใช่ไหมครับที่ผมให้เขียนเลข1ถึง15ใช่ไหมก็คือเหมือนกับเป็นการบอกว่าเนี่ยจะมีสิ่งของ15อย่างแล้วเราก็เติมไปใช่ไหมครับอันนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่ามี15อย่างที่เราต้องเติมถ้าเราเติมไม่ครบเราก็จะรู้ว่าเราขาดตรงไหนเช่นเดียวกันเวลาที่เราต้องการหาความคิดสร้างสรรค์คิดเรื่องอะไรก็ตามทีนะครับเราต้องกำหนดตั้งใจซะก่อนว่าเราอยากจะหาไอเดียเรื่องนั้นกี่เรื่องกี่ข้อใช่ไหมเช่นเราอยากจะคิดคำตอบให้ได้10ข้อแล้วก็เขียน1ถึง10ลงไปก่อนจากนั้นเราก็พยายามเติมให้ครบนะแต่ก็ไม่ต้องเร่งรีบบางครั้งเราจะคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะก็ทิ้งเอาไว้งั้นแต่ ตัวเลขที่ค้างอยู่จะรู้สึกรำคาญไหมครับเห็นตัวเลขอย่างนี้จะรำคาญสมองของเรานะครับจะเติมให้เต็มนะผมจะให้ดูรูปรูปหนึ่ง รูปนี้คือรูปอะไรครับรูปนี้คือรูปวงกลมใช่ไหมทั้งที่เราเติมเส้นไม่ครบเนี่ยถ้าโดยดูศิลปะแบบเซนของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรูปวงกลมคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมสมองเราจะเติมเองเลยว่าเนี่ยก็คือเติมส่วนโค้งให้เต็มอันนี้ก็คือรูปวงกลมใช่ไหมอันนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเรามีอะไรที่ยังเติมไม่ครบสมองเราเนี่ยนะจะพยายามเติมให้ครบเพราะฉะนั้นเราจะนึกถึงเช่นจังหวัดอะไรฮะจังหวัด ลำปางนะตะกี้นี้มีท่านหนึ่งมาจากลำปางนะจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้นใช่ไหมอันนี้ก็คือสมองเราเนี่ยจะเติมให้ครบเองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เสนอเทคนิคว่าเวลาที่เราจะคิดเรื่องไหนก็ตามให้เขียนตัวเลขมาก่อนนะครับแล้วก็พยายามเติมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะฝึกแบบฝึกหัดเรื่องนี้กัน เรามาดูแบบฝึกหัดแรกนะครับนี่เป็นการบ้านนะครับที่ผมเคยให้นิสิตทำนะปี 2006 หลายปีละก็คือว่านะช่วงปีใหม่ใช่ไหมเราจะมีการ์ดปีใหม่เยอะมากเลยนะครับแล้วการ์ดปีใหม่หน้าตาเป็นไงครับก็คือเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับทั้งที่ไม่ได้มีกฎหมายบังคับนะว่าการ์ดปีใหม่จะต้องเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมผมก็เลยให้โจทย์นิสิตบอกว่าไหนลอง ทำออกแบบ การ์ดปีใหม่แบบใหม่ซินะที่ไม่ซ้ำใครนะครับโดยให้ทำออกมาจริงๆเพราะฉะนั้นก็จะมีบางกลุ่มนะครับทำเป็นเสื้อนะครับทำเป็นต้นคริสต์มาสเป็นป้ายบอกทางเป็น CMC นะนี่เป็นนิสิตคอมพิวเตอร์มีวงจรด้วยนะมีแผ่นดิสเดี๋ยวนี้หาไม่ได้ละนะครับนะมีเป็นแมวเหมียวมีอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการ์ดอวยพรปีใหม่จะเป็นรูปแบบอะไรก็ได้ใช่ไหมครับไม่ได้กำหนดเลยว่าจะต้องเป็นกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมนะครับหรือของทุกอย่างจะสามารถทำในรูปแบบกระดาษก็ได้ทั้งสิ้น เอาละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกเรื่องนี้กันก็ขอให้ทุกท่านเขียนเลข1ถึง15ซ้ำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับในสมองเราเนี่ยจะมีตัวหนึ่งถ้าในวงการความคิดสร้างสรรค์นะครับผมเรียกคำไทยๆเรามีกบวอยู่ในหัวรู้จักใช่ไหมครับกบวนะตอนเรื่องเลยามาเนี่ยดังมากนะครับกบวคือกองเซ็นเซอร์นะแต่กองเซ็นเซอร์ในที่นี้คือเซ็นเซอร์ความคิดเราเวลาที่เราคิดอะไรก็ตามเนี่ยสมองเราจะบอกเพ้อเจ้อไร้สาระไม่เข้าท่าคิดได้ไง ใช่ไหมเสียงนี่คือเสียงที่อยู่ในหัวเราเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราไม่กล้าคิดไม่กล้าเขียนเพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดนี้นะครับก็คือเดี๋ยวให้ทุกท่านลองเขียนขึ้นมาว่าการ์ดอวยพรปีใหม่นะอีก4 เดือนเราจะปีใหม่แล้วนะครับเราจะทำเป็นรูปแบบอะไรได้บ้างนะครับคือไม่ต้องวาดรูปนะก็คือเขียนออกมาเช่นหน้าตาเป็นยังไงก็ตามใช่ไหมครับจุดประสงค์ของแบบฝึกหัดนี้คือฝึกเรื่องของการกล้าคิด นะครับกล้าคิดก็คือหมายว่าเราคิดเต็มที่อิสระเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปสนใจว่าผิดหรือถูกเป็นไปได้หรือเป็นไม่ได้เพราะถ้าเรายังไม่กล้าคิดเราก็จะไม่มีวันกล้าทำใช่ไหมความคิดคือจุดเริ่มต้นของการกระทำงั้นแบบวันนี้กล้าคิดคือหมายความว่าไม่ว่าเราคิดอะไรได้ให้เขียนไปเลยนะครับอย่าเพิ่งไป คิดตัดสินซะก่อนว่าจริงเป็นไปไม่ได้เพ้อเจ้อนะครับคือยุบกบวในหัวเรา นะกบวที่น่ากลัวที่สุดคือกบวที่อยู่ในหัวเรานะตัวนี้จะทำให้เราไม่กล้าคิดอะไรแปลกใหม่เอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ทุกท่านเขียนไปแล้ว15 อย่างว่าการ์ดอวยพรปีใหม่นะครับจะมีรูปร่างอะไรได้อีกนะครับ15 ข้อ
ทำจากอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลยนะทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งสิ้น นะแลกกันดูนะลองดูซิว่านะแต่ละคนมีเรื่องของการ์ดอวยพรปีใหม่ไปอะไรบ้างนะผมจะอยากจะเฉลยบอกว่านะที่จริงแล้วแบบฝึกหัดข้อนี้เนี่ยครับไม่ยากเลยลองดูรอบๆห้องเรานะครับตั้งแต่ง่ายๆแว่นตาเป็นการ์ดอวยพรปีใหม่ได้ไหมครับ ได้นะทำเป็นการ์ดเป็นนาฬิกา ปากกาเสื้อนะจริงๆในรูปนี้มีเสื้อและกางเกงได้ไหมครับได้กระเป๋าตังค์โปรเจคเตอร์ iPhone แหวน เห็นไหมครับเนคไท นะครับคอมพิวเตอร์โต๊ะเก้าอี้เห็นไหมตะกี้นี้ผมบอกแล้วว่าเราอย่าไปเซ็นเซอร์ถ้าเราดูแค่รอบๆห้องเนี่ยก็เติมได้แล้วฮะอย่างน้อยๆ20 ข้อแก้วน้ำกล้องถ่ายรูปกระเป๋าซองนะสมุดถุงเห็นไหมครับนี่นะคือเราไปเห็นไหมเราไปจำกัดความคิดเรามากเลยนะเพราะว่าตะกี้นี้ผมพยายามย้ำแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปได้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะทำจริงไปอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนนี้คือฝึกเรื่องทักษะการกล้าคิดนะเพราะฉะนั้นการที่เราเขียนได้ไม่ครบนะแสดงว่าเราไปตั้งกรอบตัวเราเองเห็นไหมเราไปตั้งกรอบเนี่ยตัวนี้คือตัวที่น่ากลัวที่สุดนะเวลาไปตั้งกรอบตัวเราปากกาก็เป็นได้เห็นไหมทุกอย่างเนี่ยเป็นได้นั้นนะเพราะฉะนั้นลองดูรอบๆตัวนะทุกอย่างเนี่ยทำเป็นการ์ดอวยพรปีใหม่ดังนั้นเช่นอาจจะทำอยู่ในรูปแบบของกระดาษ เนี่ยเป็นกระดาษ pop-up เป็นการ์ดแบบที่เขาเรียก pop-up card เปิดการ์ดมาปั๊บก็เป็นรูปสิ่งนั้นเนี่ยแค่นี้ก็ได้การ์ดอวยพรปีใหม่ละเป็นรูปแบบกระดาษเห็นไหมครับ ทีนี้จะให้ดูนะครับว่าจุดประสงค์ของการทำแบบฝึกหัดนี้นะครับมีที่มานะครับ ก็คือมีนักจิตวิทยาคนหนึ่งชื่อ JP Guilford นะตอนนี้คงเสียชีวิตแล้วเป็นนักจิตวิทยาสมัยสงครามโลกครั้งที่2เขาไปหน้าที่จะต้องสัมภาษณ์นักบินอเมริกันเพื่อที่จะไปสู้กับเยอรมัน นะครับก็จะมีอยู่2ทีมด้วยกันอีกทีมหนึ่งคือจะมีนักบินที่สูงที่มีประสบการณ์หน่อยนะ JP Guilford คัดเลือกนักบินอย่างไรครับที่ว่าจะไปสู้เยอรมันก็คือคัดเลือกตามนักบินเหมือนกับสอบว่าใครที่อ่านหนังสือมาทฤษฎีการบินตอบถูกก็จะให้ไปสู้เยอรมันเช่นเครื่องบินกำลังบินนะส่วนนี้คือเครื่องบินกำลังบินปั๊บไม่มีปืนปตอยิงจากข้างล่างใช่ไหมทฤษฎีการบินว่าจะต้องบินให้สูงขึ้นใช่ไหมเพื่อให้พ้นรัศมีปืนนะถึงจะหนีได้ใช่ไหมนี่คือทฤษฎีการบินบอกว่าเนี่ยเวลาปตอปั๊บนะถ้าใครขืนลงต่ำโอ้ก็ฆ่าตัวตายชัดๆถูกไหมปืนอยู่ตรงนี้แล้วไปยิงนะก็ต้องหนีให้สูงขึ้นถึงจะหนีพ้นใช่ไหมใครตอบแบบนี้ปั๊บกิลฟอร์ดก็คัดเลือกนะแต่อีกทีมหนึ่งนะซึ่งนักบินอีกคนหนึ่งเป็นคนสัมภาษณ์นะใครก็ตามที่ตอบตามตำราเขาไม่ให้ไปสู้เยอรมัน นะใครก็ตามที่ตอบไม่ตรงนะและตอบอาจจะกวนๆหน่อยด้วยซ้ำนะเขาจะให้ไปสู้เยอรมันแทนนะภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าเกรียน <laughs> นะครับนะกลับปรากฏว่าคนที่ตอบตามตำรานะรอดชีวิตน้อยกว่าพูดง่ายๆก็คือตายเยอะ นะนักบินที่กิลฟอร์ดคัดเลือกเนี่ยไปสู้กับเยอรมันจริงๆเนี่ยตายเยอะเลยนะนักบินอีกทีมหนึ่งนะก็มีเสียชีวิตบ้างแต่น้อยกว่าก็เลยทำให้กิลฟอร์ดเขารู้สึกผิดนะก็เลยไปเช็คดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่ตอบตามตำราแท้ๆอ่านหนังสือมาเนี่ยเวลาไปสู้กับเยอรมันจริงๆถึงแพ้ นะเราลองดูตัวอย่างหนึ่งนะตัวอย่างเดิมเครื่องบินบินอยู่ ใช่ไหมแล้วปตอยิงจากข้างล่างทฤษฎีบอกว่าต้องบินให้สูงขึ้นแต่ทำไมพอเวลาไปรบกับเยอรมันจริงๆถึงแพ้เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ แต่ตรงนี้ได้ยิน ใช่เพราะเยอรมันเขาก็มีตำราเล่มนี้เขาจะมีเครื่องบินอีกฝูงหนึ่งรออยู่ข้างบนนะคือถ้าไปอ่านประวัติสงครามโลกครั้งที่2เยอรมันเก่งมากนะครับเยอรมันจะเป็นฝ่ายที่เรียกได้ว่าเหนือสัมพันธมิตรในช่วงแรกเลยนะครับหรืออย่างเช่นเวลาที่มีเรือดำน้ำมีเรือสัมพันธมิตรมานะครับแล้วเรือดำน้ำเยอรมันเจอเรือสัมพันธมิตรเนี่ยเรือดำน้ำเยอรมันจะไม่ไปสู้เรือสัมพันธมิตรตรงๆตั้งแต่แรกแต่จะไปส่งสัญญาณเรียกเรือดำน้ำลำอื่นเข้ามาสมทบแล้วค่อยมาถล่มทีเดียวเพราะฉะนั้นในช่วงแรกทหารสัมพันธมิตรเสียชีวิตไปเยอะมากนะเยอรมันเนี่ยเก่งแทบจะนำแทบจะชนะเกือบจะชนะสัมพันธมิตรได้แล้วถ้าไม่ได้ใส่ผู้นำที่เก่งๆหรือไม่ใส่กลยุทธ์อื่นๆนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่ตอบตามตำราไปเนี่ยไปเจอของจริงเข้าก็หงายเก๋ง ใช่ไหมครับก็เลยทำให้กิลฟอร์ดเขาคิดขึ้นมาว่าทักษะมันต้องมีทักษะอย่างอื่นแล้วล่ะที่ไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวที่จะต้องไปสู้ ทักษะนี้ตอนแรกเขายังไม่ได้เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ก็เรียกว่าความคิดแบบคล่องตัว นะความคิดคล่องตัวก็คือการคิดไอเดียได้จำนวนมากเขาก็เลยคิดแบบทดสอบอันนึงขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะมาใช้ทดสอบนักบินนะว่าใครที่มีความคิดคล่องตัวได้มากกว่ากันเอาละครับงั้นเดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบที่กิลฟอร์ดทดสอบนักบินเราจะดูซิว่าเราจะไปสู้เยอรมันได้หรือเปล่านะครับหยิบกระดาษแผ่นใหม่ตอนนี้ขอฉีกกระดาษแผ่นใหม่มาครับเดี๋ยวเราจะต้องทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อเติมฉีกมาเลยฮะใช้กระดาษแผ่นใหม่เลย นะฉีกออกมาจากในแม็กเลย นะครับกระดาษเรามีเหลือเฟือนะถ้าดึงออกมาแล้วขอดึงออกมาเลย นะครับดึงมาเพราะเดี๋ยวจะต้องทำกิจกรรม จำเป็นที่ต้องดึงกระดาษออกมานะครับขอให้ดึงออกมาฉีกออกมาได้เลยฮะ ต่อไปนะครับเขียนเลข1ถึง20นะครับเหมือนกันนะตามแนวตั้งเขียนเลข1ถึง20เอาละครับตอนนี้จะให้โอกาสแก้ตัวนะสำหรับที่ท่านที่ตะกี้นี้ที่เติมได้ไม่ถึง15ข้อตอนนี้จะต้องเติมให้ได้ครบ20ข้อเป็นอย่างต่ำ นะครับโจทย์ที่กิลฟอร์ดคัดเลือกนักบินง่ายมากเลย ให้เขียนว่า it เอาไป